บูล็อกหมดเท่าไหร่สองพันห้าพันโอ้เชี่ยคือตั้งแต่ collab มาหลายอันนะอันเนี้ยผมชอบสุดละจัดเลยนะนี่ปรับแต่งได้ด้วยอุ้ยด้านในมีเสื้อขาวจ้าเดี๋ยวมันซูมไม่เลเลยนี่ตอนนี้ผมมีหกสี่ห้าห้าโอเคมาเริ่มเลยเราต้องการสองร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับ ขอตรงกลางออกมาหน่อยละกันผมอยากได้ท่านี้ด้วย เฮ้ยออกบูล็อกออก เอ็มบัปเป้เออไม่ใช่จูดโบะเข้าให้ เออ เอ้ยโอ้ยขนลุกคักลบสี่แปดศูนย์ห้าพันหกร้อยเพชรหมดได้หมดแล้วมีใครหมดน้อยกว่านี้ไหมพี่บอกหน่อยเนาะโหแม่งเท่ไปเท่ซะแล้วอ่ะเอ๊ะตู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 มอ๋อขนมแล้วตรงนี้อุ้ยมีจำกัดด้วยเหรอ อ๋อ จัดได้พี่ ขนลุกคัก